ช่องทางสร้างอาชีพกันบ้าง ไม่ได้ดูกันนานเหมือนกันนะหลัง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จากที่มีสถานการณ์กันเนี่ยนะครับมาดูเกษตรกรที่นครราชสีมาคุณผู้ชมปลูกอะไรต่างๆก็มีช้างบ้างนะมีเรื่องของสัตว์ต่างๆเข้ามากัดกินพืชผลจนเสียหายทีนี้หันมาปลูกต้นเอบิวนะครับหรือต้นอบิวคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ หน้าตาเป็นยังไงอยากรู้ชื่อแปลกๆ
นี่นะฮะไปดูพื้นที่ทำการเกษตรของนายสุวรรณครับอายุ50ปีเกษตรกรในพื้นที่บ้านคลองทรายหมู่ที่8ตำบลวังน้ำเขียวครับที่นครราชสีมาแกบอกสมัยก่อนนะปลูกทั้งข้าวโพดมันสำปะหลังแต่ก็มีทั้งฝูงกระทิงจากเขาแผงม้าเข้ามากัดกินพืชผลจนได้รับความเสียหายจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาปลูกอินทผลัมนะก็มาเจอกับช้างป่าลงมากัดกินอีกเสียหายอีกนะครับระหว่างนั้นทั้งสองคนก็ปลูกพืชชนิดใหม่ขึ้นมาแซมกับอินทผลัมเนี่ยแหละครับก็คือต้นเอบิวหรือว่าต้นอบิวซึ่ง พอโตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เอาผลของมันครับนะไปขายครับ ต้นนี้เป็นผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากแถบอเมริกาใต้นะครับซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมขายได้เนี่ยกิโลกรัมละ300ถึง500 บาทเลยนะครับนะนี่นะฮะแล้วก็กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าคนปลูกเนี่ยยังน้อยอยู่สำหรับผลของมันอย่างที่เห็นนะครับก็คือลักษณะเป็นผลไม้ทรงกลมถึงบางทีก็รีนะก็มีนะครับเปลือกเนี่ยจะเรียบสีเหลืองทอง แล้วพอสุกแล้วเนี่ยเนื้อข้างในจะสีขาวใสคล้ายเยลลี่หรือว่าวุ้นมีรสชาติหวานแล้วก็กลิ่นหอมคล้ายกับมะม่วงสุกมังคุดแล้วก็ตาลโตนดปนๆกันนะคุณผู้ชม
อ๋อ
เอาเป็นว่าเป็นกลิ่นหอมแล้วกัน
ค่ะ
รสเนี่ยหวานละมุนคล้ายกับคาราเมลคัสตาร์ดโอ้โหอยากจะลองชิมเลย
ไป <laughs> ใช่คือมันหลายอย่างอยู่ในลูกเดียวกันเนี่ยนะมีโอกาสนะคุณผู้ชมนะถ้าไปเจอนะคุณผู้ชมอย่าพลาดชิมนะ
เนาะ แล้วก็บอก ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยติดผลได้ผลขายตลอดทั้งปีนะแล้วแกก็ยังทดลองปลูกพืชพันธุ์แปลกๆไว้ขายเป็นต้นกล้าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ที่จริงมันเป็นผลไม้ ของต่างประเทศ อากาศร้อน แต่เรามาปลูกในพื้นที่เราอากาศที่สบายๆอย่างวังน้ำเขียวเนี่ย ได้ผลเกินร้อยนะครับเอบิวนะครับพับช็อกโกแลต แอปเปิลสตาร์ อาจจะคนหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับแต่เรามีผลไม้ แปลกๆหลายชนิดนะครับ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างอาชีพมาแนะนำกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองหรือว่าปัญหาในพื้นที่ต่างๆชายแดนจะเป็นยังไงหรือแม้แต่ทั้งว่าจะมีเรื่องของภัยธรรมชาติเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำมาหากินกัน
ค่ะ ใช
ค่ะ
เนาะ
่ก็ขนาดที่ชาวบ้านที่อยู่ที่ศูนย์อพยพอ่ะยังห่วงเรื่องเก็บพริกเก็บมะเขือเลยเพราะว่าไม่ได้เอาไปขายเลยอะไรอย่าง
ใช่ครับ
ค่ะ
เงี้ยนะคะยังไงข่าวเรื่องปากท้องก็ยังสำคัญอยู่นะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ